สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Freddy TV นะครับผมวันนี้ผมจะมา เอ่อรายงานว่าจะถ่ายบรรยากาศ ในงานเกม พี บี มีปัญหาไง จุดถ่ายรูปอยู่นู่น ใครไม่มางานนี้ถือว่าพลาด
ไปที่
พลาดครั้งใหญ่นี่คืองานสุดท้ายในวันอาทิตย์
เก้าสิบคิวแล้วตอนนี้ นำอยู่ถึงสิบห้าคิวแล้วสำหรับแก๊งล็อกเก็ตครับ
เสียงดังๆชิบหาย
เอาดาวจะมีปัญหาหรือเปล่าครับ โอ้โห เอาดาวครับสำหรับแชมป์ลูกนี้ครับตอนนี้แปดคิว เราไม่เคยเห็นอย่างนี้แล้วนะครับไม่ได้นะครับ ตีกิโลจังหวะนี้ เราถือมีดมาอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยยังไงฮะ เอามาไม่ได้ เออเอามานะเอามานะ โอ้เรียบร้อยครับสี่คิวด้วยทางฝั่งล็อกเก็ตครับ โอ้โห เอาชนะไปได้ครับสองหนึ่งแผนที่ครับทางฝั่งของแก๊งล็อกเก็ตครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับโอ้โห ก็สามารถคว้าแชมป์รายการลูกี้ครับในวันนี้ไปได้นะ คือแผนที่แรกเนี่ยมันจะยังสูสีอยู่แต่แผนที่สองเนี่ย ทีมเราตีไม่ดี ด้วยความที่อย่างที่บอกไปครับคือ ปีโป้อาจจะไม่สูสีมากแต่ผมมองว่าระบบ การเล่นของเขาเนี่ยดูมีมาตรฐานดีกว่ามีการวิ่งโยกพื้นที่สไตล์ต่างๆโอ้โหทำได้ดีจริงแล้ว เอ วี เนี่ยเราเห็นตั้งแต่ในแผนที่แรกแล้วคือ